Dividend เย็นใจครับผม วันนี้เราจะพูดคุยกันนะครับในมุมเรื่องของที่ติดกันไว้นะว่าเอออยากจะเพิ่มพอร์ต Dividend เย็นใจอีกนะครับสี่ตัวแรกโอเคและ happy มาก มีอีกสักสี่ตัวไหมนะครับเผื่อหลายๆท่านอาจจะตามไม่ทันนะครับผมก็ไปนั่งทำการบ้านเมื่อคืนยาวเลยนะครับพยายามเลือกแบบที่ปลอดภัยมาให้กับเพื่อนๆนะก็เลือกมาได้อีกสี่ตัวละนะครับแล้วก็คนก็จะเริ่มถามกันเยอะแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยเป็นเรื่องเป็นราวเป็น cycle ละ คนก็จะถามว่าเอ๊ะ แล้วเราจะถือหุ้นปันผลได้ถึงเมื่อไหร่ตอนนี้ทุกคนมีความรู้เท่ากันแล้วเนาะอย่างที่เราสอนตลอดว่า เวลาดอกเบี้ยเป็นขาลงน่ะพวก yield play ต่างๆมันจะได้ประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่าจะมี fund flow ย้ายเข้ามานะครับมาลงทุนในพวกหุ้นปันผลต่างๆแต่คราวนี้ถือได้ถึงเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ถึงจะต้องเริ่ม take profit เพราะว่าบางคนถือจนลืมอ่ะจนมันวนกลับมาที่เดิมไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะงั้นเราต้องมีจุดยึดว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์ประมาณเนี้ย โอเคหุ้นปันผลน่าจะต้องเริ่มทำกำไรกันละซึ่งมันยังไม่ถึงนะแต่ว่าผมไปไล่ศึกษามามันมีอยู่สามเงื่อนไข ถ้าเข้าสามเงื่อนไขเนี้ยพร้อมๆกันน่ะหุ้นปันผลเตรียม take profit ได้แต่ตอนนี้ยังนะแต่ว่าให้เพื่อนๆรู้ไว้ก่อนว่ามันมีเงื่อนไขที่นักทุนสถาบันเขาดูกันอยู่เราจะได้ไหวตัวได้ทันเนาะโอเคคราวนี้เรามาเริ่มต้นก่อนนะครับในช่วงนะครับเดือนที่ผ่านมานะครับ Set Index ก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ปรับขึ้นมาเนี่ยมันมาจากสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของความชัดเจนด้านการเมืองไทยเนาะอ่ารัฐสภายังคงทำงานได้เลือกนายกได้นะครับแล้วก็นายกคนใหม่นายกหนูเนี่ยนะครับก็กำลังจะเริ่มต้นทำงานกับครม.ชุดใหม่ละข้อดีคือว่าการเริ่มต้นชุดเนี้ยแม้ว่าในเบื้องต้นบอกว่าจะสี่เดือนนะแต่ข้อดีคือพรบงบประมาณนะวุฒิสภาก็ผ่านออกมาเรียบร้อยรอประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยนายกหนูก็พร้อมครม.จะมาพร้อมเงินเต็มกระปุกนะครับ สามจุดแปด ล้านล้านนะในการขับเคลื่อนประเทศต่อเพราะงั้นเศรษฐกิจก็จะไม่เกิดสูญญากาศนี่คือประเด็นบวกที่หนึ่งที่พยุงตลาดขึ้นมานะครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของตัวเลขในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับเงินเฟ้อผู้ผลิตเงินเฟ้อผู้บริโภคนะครับก็เริ่มชะลอตัวและต่ำกว่าคาดเรื่องของตัวเลขแรงงานก็ยังคงเปราะบางอ่อนแอมีการแก้ตัวเลขให้มันแย่ลงด้วยนะครับรวมถึงถ้อยแถลงของประธานเฟดเองก็ไม่ได้ปิดว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยนะในการประชุมแจ็คสันโฮก็เลยทำให้ตลาดตอนนี้เสมือนว่าเชื่อกันเป็นเอกฉันท์ว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยแง่ๆนะครับในการประชุมในสัปดาห์นี้นะแต่ว่าอย่างที่เพชรบอกคือสิ่งต้องติดตามคือแล้วเอาลุกข้างหน้าลดต่อไหมลดแรงไหมอันนี้เป็นประเด็นที่น่าติดตามนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าลดต่อลดแรงต่อเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ไซเคิลของดอกเบี้ยที่เป็นขาลงนะเนาะ คราวนี้ในมุมของพอร์ต dividend เย็นใจของหุ้นทั้งสี่ตัวนะครับในเดือนที่ผ่านมาต้องถือว่า happy มากนะครับก็ถ้าไม่นับ Capital Gain เอาเข้าไปนะถ้านับ Capital Gain แล้วก็เงินปันผลที่ได้ขึ้น เอ็กซ์ ดี กันในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับพอร์ต dividend เย็นใจเนี่ยปรับตัวขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าตลาดบวกมา สามเปอร์เซ็นต์ Dividend เย็นใจบวกมา แปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่า happy มากนะครับ ก็ได้ประเด็นเสริมมาจากเรื่องของการเคลื่อนย้ายเม็ดเงินนะ จากพวกของตราสารหนี้ที่ผลตอบแทนเนี่ยมันกำลังเริ่มลงละ เราเริ่มเห็น bond yield ใช่ไหมจาก สี่ ปลายๆ ลงมา สี่ กลางๆ ตอนนี้จะหลุด สี่ เพราะงั้น พวกพันธบัตรต่างๆ ที่จะ roll over ไปฉบับใหม่ หรือแม้กระทั่งเงินใหม่ที่จะเข้าตราสารหนี้เนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนที่ลดลง เขาก็เลยต้องไปหาสินทรัพย์การลงทุนอื่นๆ ที่ประพฤติตัวคล้ายๆกับตราสารหนี้เนี่ยคือมีความสม่ำเสมอ แต่ให้ยิวที่สูงกว่านะครับแล้วก็อยู่ในความเสี่ยงที่รับได้ เราก็เลยเห็นนะครับเม็ดเงินอ่ะก็วิ่งเข้ามาหาพวกหุ้นปันผล พวก REIT พวก infra fund นะเออช่วง สองสาม วันเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นชัดว่า พวกกลุ่มเนี้ยเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีมากนะครับ คราวนี้มันก็จะมีประเด็นว่าเฮ้ยแล้วโอเคละเรากำลัง enjoy กับดอกเบี้ยที่กำลังจะเริ่มเป็นขาลงนะหุ้นปันผลต่างๆ คราวนี้ไอ้หุ้นปันผลที่เราสะสมไว้ต้นทุนถูกๆเนี่ยนะฮะเราจะถือ run ไปกับวงจรดอกเบี้ยขาลงน่ะได้ยาวนานขนาดไหนนะเออมันต้องมี งานเลี้ยงมันต้องมีเลิกลาใช่ไหมอ่ะผมก็ไปหาเงื่อนไขมาได้ประมาณสักสามข้อนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดพร้อมกันเนี่ยผมว่าตรงนั้นแหละเป็นจังหวะของการเริ่มทำกำไรของหุ้นปันผลกัน แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดนะว่าเอามาให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นกราฟเอามาให้ดูนะ อันนี้จะเป็นตัวเลข Fed Fund Rate นะโหเคยขึ้นไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลงมานะ ตอนนี้อยู่มาสัก สี่ กว่าๆนะ คราวนี้ สาม เงื่อนไขนะครับในการที่จะเริ่มคิดว่าหุ้นปันผลน่าจะ take profit เนี่ยมันมีอยู่ สาม ข้อประมาณนี้ครับ ข้อที่หนึ่งคือ yield spread ครับเพื่อนๆนะครับ คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตอนนี้นะครับ bond yield สหรัฐสิบปีเนี่ยมันอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นปันผลนะครับดีๆ ตอนนี้มันอยู่ เจ็ดถึงแปด นะครับ เอา เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะลบ สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะแปลว่า spread ตอนนี้ที่ตลาดโอเค happy กับหุ้นปันผลน่ะ มันอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะอีกทีนะ เอา dividend yield เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ลบด้วย bond yield สหรัฐสิบปีที่ สี่เปอร์เซ็นต์ จะมี gap อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเป็นระดับที่ตลาดพอใจนะครับกับความเสี่ยงที่ถือในหุ้นปันผลนะครับเมื่อเทียบกับ ตัวของผลตอบแทนพันธบัตร เพราะฉะนั้น gap ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเค เพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไรเนี่ย spread gap สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะมันลงมาเหลือสัก หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์ คือมันอาจจะลงมาในแง่ที่ว่า dividend yield มันลดลงนะครับหรือว่า bond yield มันเพิ่มขึ้นน่ะจน gap มันแคบลงเหลือ หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันเนี้ยหุ้นปันผลจะเริ่มลดความน่าสนใจแล้วนะ เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าหุ้นน่ะมันมีความเสี่ยงมากกว่าตราสารหนี้นะ โอเคนะงั้นข้อที่หนึ่งอ่ะเพื่อนๆจำไว้เลยนะ ให้ดู bond yield สหรัฐสิบปีเป็นสำคัญ แล้วมาหักกับ dividend yield ปันผลที่เราได้ ถ้าหักกันมาแล้วเนี่ยยังกว้างอยู่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ โอเค แต่เมื่อไหร่ที่เริ่มแคบลงเหลือสัก หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเริ่มไม่โอเคละ อันนี้เป็นเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขข้อที่สองครับ คือถ้าเฟดเริ่มมีการส่งสัญญาณนะครับ ผ่านถ้อยแถลง หรืออาจจะผ่าน dot plot ก็แล้วแต่ นะครับ แต่ว่าเป็นถ้อยแถลงหรือ dot plot ที่ทำให้ตลาดเริ่มตีความว่าเฟด จะ หยุดการลดดอกเบี้ย ถูกไหม พอดอกเบี้ยเป็นเป็นขาลงใช่ไหม มันก็จะลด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 ไปเรื่อย คราวนี้วันดีคืนดี สมมติประธานเฟด คนน่าจะเป็นคนใหม่นะนะครับ ก็เจอโรมพาวเวลน่าจะหมดวาระประมาณสัก ถ้าจะไม่ผิดเดือนพฤษภานะ ถ้าเป็นคนใหม่หรือ member เฟดออกมาพูดกันละ แล้วตลาดตีความแล้ว เฮ้ย เขาจะเริ่มหยุดลดดอกเบี้ยแล้วนะ หยุดลดดอกเบี้ยก็แปลว่าเป็นคงดอกเบี้ยเนาะ มันลงมาแล้วก็คง แล้วก็ขึ้นนึกออกไหม ถ้าลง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 แล้ว แล้วเริ่มส่งสัญญาณว่าจะหยุดลดดอกเบี้ยละ แปลว่ามันจะคงละ อันนี้แหละ เป็นจุดที่ต้องเริ่มระวังละนะครับ ซึ่งอีกมุมหนึ่งที่จะเอาไว้สังเกตนะ เขาบอกว่าพวกพันธบัตรอ่ะ มันจะสะท้อนค่อนข้างเร็วนะครับ ให้ดูพันธบัตรสหรัฐสิบปีก็ได้ เมื่อไรที่เริ่มเห็นพันธบัตรสหรัฐสิบปีเนี่ย มันเริ่มมีการเด้งขึ้นมาเป็นระยะเวลาสัก หนึ่งถึงสอง เดือนอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นการสะท้อนล่วงหน้าแล้วว่าไซเคิลดอกเบี้ยขาลงจะหยุดแล้วนะ อ่า เพราะงั้น enjoy ใกล้จะจบแล้วนะ เออ อันเนี้ยต้อง ต้องดูข้อนี้เป็นสำคัญด้วย ข้อที่สองนะ อ่ะ ส่วนข้อที่สาม เอาไว้ดูนะ ก็คือเรื่องของ dividend yield นั่นเองนะครับ สมมุติว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยนะครับ dividend yield เนี่ยนะครับ สมมุติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเอาคาดการณ์ปันผลหาราคาหุ้นเนี่ย สมมุติว่าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราก็ enjoy กับมันไปเรื่อยๆนะครับ บริษัทก็ทำมาหากินไปเรื่อย คราวนี้ถ้าผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย ปรากฏว่า dividend yield คาดการณ์นะครับ หารราคาหุ้นนะวันนั้นน่ะ สมมุติว่าจาก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันเริ่มเหลือสอง เหลือ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ อ่า แต่ว่าเงินปันผลเป็นจำนวนเม็ดเงินอาจจะพอๆเดิมนะ แต่ว่าราคาหุ้นมันขึ้นมาไง จนยิวมันหายไปสักครึ่งหนึ่งเงี้ย อันเนี้ยก็ต้องเริ่มตระหนักแล้วว่าราคาหุ้นน่ะมันวิ่งขึ้นมาเร็วมาก จน ปันผลที่เป็นตัวเงินน่ะมันวิ่งหนีไม่ทัน นึกออกไหม Dividend Yield คาดการณ์มันก็เลยหายไปสัก ถ้าเกิดหายไปครึ่งนึงเนี่ย ผมว่าแปลว่าหุ้นมันขึ้นมาเร็วมากเกินไปละ earning มันตามไม่ทัน เนาะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราจับ สาม สัญญาณนี้ได้พร้อมกันน่ะ ผมว่าวันนั้นแหละจะเป็นวันที่พวกเรา ชาว Liberator บอกว่าวันนั้นแหละคือวันพอละของหุ้นปันผล แล้วผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ อ่ะ แต่ว่าให้เพื่อนๆน่ะตระหนักไว้ สาม ข้อนี้แล้วกัน เพียงแต่ว่าวันนี้ยังไม่เกิดนะ อ่า วันนี้ yield spread ยังระดับ สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สบายๆ เฟดยังไม่ได้ส่งสัญญาณเรื่องของการหยุดลงดอกเบี้ยนะ แต่ตอนนี้กำลังจะเริ่ม ลดดอกเบี้ยนะ อ่ะ สบายๆ แล้วก็ประเด็นที่สามคือ dividend yield ยังสูงอยู่ช่วงนี้ก็โอเคด้วย งั้นยังยัง enjoy นะครับ ถือหุ้นปันผลไปได้เนาะ อ่ะ จบคอนเซปต์ประมาณนี้ คราวนี้สุดท้ายนะครับ แล้ว สี่ ตัวที่รับปากกันไว้หามาให้ ผมจัดมาให้ละ สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีหุ้น พี อาร์ เอ็ม นะครับ ที คิว เอ็ม ราชบุรี แล้วก็ศักดิ์สยามนะครับ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนนะครับ คราวนี้ตะกี้เมื่อสักครู่มีเพื่อนๆถามว่า เอ๊ะ น้าแดง แล้วพวก REIT อ่ะ มันไม่ได้เข้าเหรอ พูดตรงอยากเอาเข้ามาก แต่ว่าเราก็ต้องยึดตามวินัยของเราเนาะ เพราะว่าใน Dividend เย็นใจอ่ะ เรามีนโยบายการคัดกรองหุ้นที่ค่อนข้างชัดเจนว่าต้องเป็นหุ้นที่อยู่ในดัชนี Set Index นะครับ อ่า สภาพคล่องมากพอซื้อขายได้ตามต้องการ อันที่สองคือต้องมีนักวิเคราะห์ในตลาด cover อย่างน้อย สอง คนนะ แล้วก็ทำการส่งบทวิเคราะห์ แล้วก็ส่งประมาณการเข้า Bloomberg นะครับ เราจะได้มอนิเตอร์ทิศทางของผลการงาน แล้วก็ทิศทางของปันผลได้เนาะ และได้ปรับแก้ได้ทัน แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยที่ทำให้ REIT เนี่ยมันเข้าตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่า อ่า เราได้ตั้งเงื่อนไขไว้ตั้งแต่แรกว่าหุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกมานะ ต้องเป็นหุ้นที่มี อี เอส จี Score ของ Bloomberg ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการสะท้อนเรื่องของความยั่งยืนเนาะ คราวนี้ประเด็นของ REIT อ่ะ มันไม่ใช่เป็นบริษัทไง มันเป็นเหมือนกองทุนที่ไปลงทุนในสินทรัพย์บางชิ้นของบริษัทไง มันก็เลยทำ เรตติ้ง อี เอส จี ออกมาไม่ได้นั่นเอง เนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่า REIT อ่ะไม่ได้อยู่ใน Dividend เย็นใจไง อธิบายประมาณนี้นะ แอบเสียดายมาก เดี๋ยวกำลังมีคิดดำริว่าอีกหน่อยเนี่ยผมอาจจะต้องทำแบบเป็นชิ้นงานของ REIT แยกมาหนึ่งชิ้นเลย คุยกันแต่เรื่อง REIT ล้วนๆนะครับ ไม่ต้องเอา อี เอส จี มาคุยกันเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวขอสะสมพลังก่อน <laughs> แล้วจะทำมาให้นะ แต่ว่าเอาคอนเซปต์นี้ไปก่อนเนาะ อ่ะ เราก็เลือกหุ้นมาเพิ่มให้เพื่อนได้อีกประมาณสักสี่หุ้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดของหุ้นทั้งสี่นะครับ เราก็ด้วยความที่มันมีแปดแล้วเนาะ ผมก็จะยกไปที่หน้าสองนะครับ ก็อ่ะมากันเป็นชุดดังต่อไปนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไล่ไปเร็วๆแต่ละอันนะครับ อิชิตันนะครับ ชุดเดิมของเรานะครับ ก็ไตรมาสสอง ไตรมาสสองงบออกมาทำสถิติใหม่ แล้วก็ผู้บริหารยืนยันเป้าธุรกิจตามเดิมเนาะ ธุรกิจ โอ อี เอ็ม ก็แข็งแรงมาก แล้วก็พฤติกรรมการบริโภคของเครื่องดื่มปีนี้คุณตันบอกว่าน่าจะไปบวมกันไตรมาสสี่นะ เพราะงั้นพฤติกรรมผู้บริโภคอาจจะเปลี่ยนไปจากเมื่อปีก่อนหน้า มันทิศทางยังสดใสมากนะครับ Bloomberg Consensus มีการปรับเป้าปันผลขึ้นอีกสี่สตางค์ด้วย เป็นบาทเจ็ดสตางค์นะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย ราคาหุ้นน่ะมันทะลุโซนสะสมที่ สิบสองบาทห้าสิบ ไปแล้วไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไล่ซื้อเพิ่มนั้นเพื่อนนะครับ เราอย่าไปซื้อในจุดที่เราเสียเปรียบนะครับ ใครที่อยากจะได้รอลงมาระดับ เก้าบาทแปดสิบ ถึง สิบสองบาทห้าสิบ ค่อยซื้อนะครับ ไม่หลุด เก้าบาทสี่สิบห้า ถือต่อได้นะครับ ดี ไอ เอฟ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้น กองทุน Infra Fund ที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนะครับ ก็กนง.เพิ่งลดดอกเบี้ยไป ยี่สิบห้า basis point นะครับ ดี ไอ เอฟ เนี่ยถ้าไปดูบน balance sheet เนี่ยมีภาระหนี้สูงถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท นะครับ เยอะนะ เพราะงั้นดอกเบี้ยลดเนี่ยเขา enjoy เลยนะครับ Bloomberg Consensus คงเป้าปันผลปีนี้ที่ แปดสิบแปด สตางค์นะครับ ก็สบายๆ เพียงแต่ว่าหุ้นก็ทะลุโซนสะสมไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานไปไกลมากนะครับ ก็ไม่ต้องไปไล่นะฮะ ไว้ ย่อลงมาแถวๆสัก เจ็ดบาทหกสิบ ถึง แปด บาทถ้วน ค่อยซื้อก็ได้ ตอนนี้ไม่ไล่เพิ่มแล้วนะ แต่ว่าวิธีการซื้อก็เหมือนเดิมนะ ใช้วิธี ดี ซี เอ ซื้อเป็นรายเดือนนะฮะ นี่คือ ดี ไอ เอฟ นะ ไม่หลุด เจ็ดบาทห้าสิบ ลงทุนได้นะครับ น้ำประปาไทยนะครับ ก็ปริมาณขายน้ำเดือนสิงหาคมดีมากนะครับ ทั้งฝั่งของน้ำประปาไทย ประปาปทุม แล้วก็ที่นิคมบางปะอินนะ ดีหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะที่ปทุมธานีเนี่ยนะครับ ประปาปทุมเนี่ยทำสถิติใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ที่ นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเนี่ยก็จากติดลบเยียร์เยียมาหลายไตรมาสนะครับ ตอนนี้กลับมาเป็นบวกแล้ว สวยมากนะครับ เพราะงั้นประมาณการปันผล หกสิบ ตังค์ยังเรียกว่าแม่นยำมากไม่น่าพลาดนะครับ ก็รอนะครับ ตอนนี้หุ้นมัน เอ็กซ์ ดี ไปแล้วนะครับ ก็อยู่กลับมาอยู่ในโซนสะสมแล้ว แปดบาทหกสิบ ถึง เก้าบาทสามสิบ ทยอยสะสมซื้อได้มีปัญหาอะไร ไม่หลุด แปดบาทห้าสิบ ลงทุนได้นะครับ ทิสโก้นะครับ ก็จ่ายปันผลไปแล้ว สอง บาท อย่างที่บอกเนาะ ถ้าจ่ายแล้วยังกลับไม่กลับมาในโซนสะสมก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็ โซนสะสมอยู่ที่ เก้าสิบ บาทถึง เก้าสิบสี่ นะครับ ไม่ต้องรีบเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเฟดกำลังจะลดดอกเบี้ย เมื่อแล้วเฟดลดดอกเบี้ยปั๊บเนี่ย มันจะกดดันพวกกลุ่มธนาคารทั้งนั้นเลยนะ ทิสโก้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่ารายได้ดอกเบี้ยมันจะลดลงนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องรีบทิสโก้ รอครับ รอนะครับ ถอยมาแถวๆ เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่ ค่อยซื้อนะ นะครับ แม้ว่า Bloomberg Consensus จะปรับประมาณการปันผลเพิ่ม สิบ สตางค์เป็น เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ก็ตาม แต่ว่า ไม่ต้องรีบอดทนนะฮะ คือไม่ลงมากูก็ไม่ซื้อนะสำหรับทิสโก้นะครับ ใครมีอยู่ก็ถือต่อไปได้นะครับ ถ้าไม่หลุด เก้าสิบ บาทเนาะ คราวนี้อีก สี่ ตัวใหม่ที่เติมมาให้นะครับ ตัวแรกคือ พี อาร์ เอ็ม ครับ ไตรมาสสามเนี่ยอัตราใช้เรือ เอฟ เอส ยู อ่ะจะเพิ่มขึ้นเรียกว่าสูงอย่างมีนัยสำคัญนะ ไตรมาสสองก็สูงแล้วนะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสสามเนี่ยน่าจะทะลุ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ เรือ เอฟ เอส ยู มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามีสัดส่วนในกำไรถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรขั้นต้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรือ เอฟ เอส ยู ดี พีมามารีนดีมากนะครับ แล้วก็เรือต่างๆก็ทำงานเต็มรูปแบบด้วยในไตรมาสสาม เพราะฉะนั้นกำไรไตรมาสสามน่ะจะพุ่งทะยานกำไรปกตินะ น่าจะโตได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ แต่ว่าความเจ๋งของพีมาพารินคือเขายังไม่ได้ เอ็กซ์ ดี ครึ่งปีแรกไง เขาจะ เอ็กซ์ ดี ประมาณเดือนตุลา เขาหลบนะครับ เขาบอกว่าเขาอยากรอคนเดียวตอนเดือนตุลา ก็คาดว่าตุลาจะจ่ายปันผลประมาณสัก ยี่สิบแปด สตางค์ ได้ยิว สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ครึ่งเดียวนะ แค่ครึ่งเดียวก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ละ ทั้งปีก็ แปดจุดห้า เนาะ ก็โซนสะสมคือ ห้าบาทห้าสิบ ถึง หกบาทสามสิบ ไม่หลุด ห้าบาทสิบ ลงทุนได้สบายๆ พีมามารีน กำไรรายปีก็ นิวไฮ ตลอดด้วย แข็งแรงมาก ตัวนี้น่าสนใจนะ นะครับ ก็ พี อี ต่ำ ปันผลสูง กำไร นิวไฮ นะ พีมามารีน อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวของ อ่า ที คิว เอ็ม อ่า ที คิว เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ นายหน้านะครับประกันภัยนะฮะรถยนต์นะครับแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่าเพื่อนๆเราก็ต้องทำประกันภัยรถยนต์เนาะเออเพราะฉะนั้น ทิศทางของผลงานอ่ะต้องบอกว่าแข็งแรงแล้วก็สม่ำเสมอมากนะครับแม้ว่าในมุมของเศรษฐกิจอ่ะเขาบอกว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับคนก็คล้ายๆว่าลดนะครับตัวของประกันลงมาคือต้องทำอ่ะแต่ทำในเบี้ยที่ถูกลงคือลดความคุ้มครองลงมาอันนี้เป็นเป็นผลกระทบนะแต่ว่าบริษัทเองมีความน่าสนใจคือตอนนี้เขามีฐานข้อมูลแบบเป็นล้านๆลูกค้าแล้วอ่ะเขาเริ่มขยับไปทำตัวแทนประกันชีวิตนะชื่อว่า ที คิว เอ็ม Life ซึ่ง อย่างที่เราทราบกันนะครับใครที่เคยเป็นนายหน้าประกันภัยนะนายหน้าประกันชีวิตอ่ะได้เงินเยอะมากนะเอ่อค่าค่าส่วนแบ่งถ้าผมจำไม่ผิด สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งเขาเริ่มทำปีนี้ไงแล้วก็จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ไตรมาสสี่เชื่อว่าตรงนี้จะสามารถชดเชยได้แล้วก็เป็นรันเวย์ที่น่าสนใจมากในระยะยาวๆนะบริษัทนี้กำไรค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับปีหนึ่งประมาณสักแปดร้อยล้านบาทต่อปีเหนียวแน่นมากนะฮะก็ปันผลดีสม่ำเสมอด้วยนะครับก็สามารถ ซื้อลงทุนนะครับเพื่อรับปันผลได้ปีนี้ตัวนี้จ่ายปีละสองครั้งเช่นกันนะครับก็โซนสะสมอยู่ที่สิบสามบาทถึงสิบห้าบาทโซนเนี้ยสะสมได้ปีนี้บูมเบิร์กคาดปันผลทั้งปีอยู่ที่เก้าสิบแปดสตางค์นะครับถ้าไม่หลุด สิบสองบาทยี่สิบ ก็ถือลงทุนได้นะครับ ที คิว เอ็ม นะครับ ตัวที่ เจ็ดนะครับเป็นโรงไฟฟ้าราชบุรีนะเรามาโรงไฟฟ้าบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับกำไรงวดปีเนี่ยสม่ำเสมอมากนะปีละ หกพัน ล้านนะครับ รายไตรมาสอาจจะมีเหวี่ยงบ้างเล็กน้อยแต่ไตรมาสสามไม่น่าห่วงเพราะว่าโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำในสปป.ลาวก็ทำงานได้ดีเนาะน้ำดีมากแล้วก็โรงไฟฟ้า เหมืองลิกไนท์นะครับที่ลาวนะชื่อว่า เอช พี ซี ก็ทำงานเต็มที่เช่นกันเพราะว่าไตรมาสที่แล้วเขามีการหยุดซ่อมบำรุงเนาะเพราะงั้นไตรมาสสามก็สวยสวยแข็งแรงนะครับภาพปีก็ปีละ หกพัน ล้านโตเรื่อยๆปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สม่ำเสมอมากนะครับบูมเบิร์กคาดนะครับปันผลปีนี้ที่บาทหกสิบเอ็ดสตางค์ นะครับก็ยิวอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ชอบในความสม่ำเสมอของเขานะครับอ่าอย่างที่บอกเวลาเราลงทุนในหุ้นปันผลนะเราเอาความสม่ำเสมอก่อนยิวที่สูงถือว่าเป็นโบนัสนะครับก็ตัวนี้โซนสะสมยี่สิบสี่บาทถึงยี่สิบหกบาทไม่หลุดยี่สิบสามบาทถือลงทุนได้สบายๆตัวสุดท้ายเนี่ยมาเล็กนิดนึงแต่ดูน่าสนใจครับก็คือตัวของศักดิ์สยาม ศักดิ์สยามเนี่ยทำธุรกิจสินเชื่อทะเบียนรถนะเน้นที่ตลาดภูธรแล้วก็ลูกค้ากลุ่มเกษตรนะครับข้อดีคือปีนี้ผลผลิตเกษตรค่อนข้างดีนะ อ่าแล้วก็พอร์ตสินเชื่อของเขาต้องบอกว่าโตสวนอุตสาหกรรมเลยถ้าใครจำได้นะครับกลุ่มธนาคารงบไตรมาสสองรายงานกันออกมาเนี่ย เขาบอกว่าสินเชื่อไม่โตเลยนะธนาคารหดด้วยซ้ำไปแต่กลุ่ม Finance อ่ะยังโตได้นะครับโดยเฉพาะตัวของศักดิ์สยามเนี่ย เฉพาะพอร์ตของไตรมาสสองเนี่ยโตถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตอนนี้ทะลุมา หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้วแล้วก็ เอ็น พี แอล คุมได้ดีนะทรงตัวที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็ตามนะแต่ว่าผลงานถือว่าสวยหรูมากๆนะครับแล้วไตรมาสสามเนี่ยกำลังเข้าสู่ฤดูกาลการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเพราะงั้นคนมีเงินมาหมุนมาจ่ายมากมายนะครับผมว่าสบายใจนะตัวนี้นะ Bloomberg Consensus คาดปันผลปีนี้ที่ยี่สิบเอ็ดสตางค์ นะครับก็คิดเป็น dividend yield มาสัก หกเปอร์เซ็นต์ ไม่มากไม่น้อยนะครับอ่าโซนสะสมคือ สามบาทห้าสิบ ถึง สี่บาทนะครับ stop loss คือ สามบาทยี่ สามสิบ ไม่หลุดก็ลงทุนได้แล้วตัวนี้อาจจะมีเรียกว่าน้ำจิ้มให้นะคือถ้าดอกเบี้ยมันลงจริงๆจังๆนะครับพวกไฟแนนซ์เนี่ยก็ต้นทุนจะลดลงกำไรก็จะพุ่งขึ้นมาด้วยตัวนี้อาจจะได้ capital gain ก้อนใหญ่ด้วยนะก็อย่าลืมละกันนะครับสำหรับตัวของศักดิ์สยามเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น แปด หุ้นนะครับที่อ่าเตรียมให้กับเพื่อนๆนะใช้สำหรับการเลือกลงทุนนะอ่ะคุณชอบตัวไหนก็ไปตัวนั้นนะลองจัดพอร์ตกันดูหรือถ้าคิดอะไรไม่ออก จะ copy ทั้งแปดตัวก็ได้ในพอร์ต dividend ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับในหน้าสามเราก็ยังทำให้เหมือนเดิมนะครับก็จะมีหุ้นนะครับที่จ่าย cash dividend สูงสุดนะครับเรียงตาม yield นะห้าสิบตัวแรกในตลาดนะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปเลือกลงทุนได้แต่ย้ำว่าเวลาเลือกลงทุนของหุ้นปันผลอย่าลืมครับจุดตั้งต้นของเราคือ ต้องสม่ำเสมอนะครับทิศทางธุรกิจไม่เป็นขาลงนะทรงตัวหรือเป็นขาขึ้นนะครับ valuation ไม่แพงเกินไปไม่ได้ over value นะ พี อี ไม่แพงนะครับมี อี เอส จี score นะครับเหล่านี้ก็จะเป็นตัวร่อนให้เพื่อนๆสามารถเลือกหุ้นได้แม่นยำมากขึ้นนะแต่ว่าถ้าจะบอกว่าอะไรที่สำคัญที่สุดในมุมของน้านะ นอกจากความสม่ำเสมอนะคือ อุตสาหกรรมนั้นนะต้องไม่ได้เป็นขาลงนะ คือถ้าเกิดว่าคุณน่ะเลือกกระแสน้ำผิดไปเลือกกระแสน้ำที่มันขาลงอ่ะยังไงก็ลงก็แพ้นึกออกไหม เออเพราะฉะนั้นเลือกเลือกอุตสาหกรรมให้ถูกนะอ่าก็อาจจะดูตัวอย่างอย่างที่เราเลือกมาให้ก็ได้เนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็น บทวิเคราะห์นะครับ Dividend เย็นใจนะเจอกันทุกวันที่สิบหกก็จะมาอัปเดตให้อย่างที่บอกนะครับเวลาลงทุนในหุ้นปันผลนะครับอย่าไปซื้อใส่ตุ่มไว้แล้วไม่ดูนะฮะอย่างน้อยเราต้องมาดูทุกเดือนว่าไอ้ที่เราลงทุนไว้เนี่ยนะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าซึ่งชุดแปดตัวเนี่ยผมจะอัปเดตให้ทุกๆวันที่สิบหกนะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Dividend เย็นใจนะครับก็อ่านได้บนเว็บไซต์แล้วก็แอป Liberator นะครับขอบพระคุณมากๆครับอ่ะใครถูกใจกดเลข สามแล้วกันนะกับเงื่อนไขสามข้อในการถือหุ้น